โอเค สวัสดีครับ ลูกศิษย์คอร์สวิชาหน้าด้านทุกคน ข้อสาม ใครโยนอะไรลบๆมา อย่าไปรับนะครับ หมายความว่าอะไร นี่คุณผมเองเจอทุกๆวันเนี่ย ผมจะตามเวลาใครใครที่พูดลบๆอะไรมา บางทีเขาไม่ตั้งใจด้วยแบบคนรอบข้างไงเขาว่าเล่าเรื่อง เดี๋ยวเล่าเรื่องข่าวลบๆหรือเล่าเรื่องเล่าเรื่องเอ่อเล่าเรื่องความหลังเก่าๆเล่าเรื่องอะไรที่มันทำให้ อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นคำแรงใช่ไหม แต่ผมเตือนใจตัวตัวเองตลอดเลยผมจะสังเกต vibration ตัวเองสังเกตความรู้สึกตัวเองพอเข้ามาปั๊บเนี่ยเราผมว่าผมจะพูดกับตัวเองเลยว่า don't react don't react แปลว่าอะไร อย่าไป ตอบสนอง อย่าไปเราไม่จำเป็นเราไม่จำเป็นต้องตอบสนองในในอารมณ์อันเดียวกันคือคนส่วนใหญ่เนี่ย อย่างเงี้ยเขาจะใช้คำนี้ไงว่าถ้ามันดีมากูดีตอบ ถ้ามันร้ายมากูร้ายตอบ แต่ว่า ถ้าคุณมาคิดดีๆนะ มันจะดึงความร้ายของเราออกมาไงเข้าใจป่ะถ้าคุณมาถ้าคุณถ้าเราถ้าเราทำแบบนี้มันจะกลายเป็นว่าไอ้ความร้ายของเรามันจะกลายเป็นกรรมของเราด้วยถูกป่ะเพราะฉะนั้นนี่เรากลายเป็นเหยื่อคนอื่นแล้วนะ ใช่ป่ะถ้าเกิดไอ้ไอ้ถ้าคนอื่นเขาร้ายมาแล้ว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 เราดันมาต้องมีความมีกรรมกรรมไม่ดี จากคำจากคนอื่นเนี่ยแปลว่าเรากลายเป็นเหยื่อของเขาไม่ได้เราต้องเป็นคนควบคุม อนาคตของเราด้วยการที่เราผลิตกรรมดีเท่านั้นเราผลิตความคิดดีๆเท่านั้นเราผลิตไม่ว่าคนอื่นมันจะโยนอะไรมาเราผลิตความคิดดีๆเท่านั้นเพื่อที่ว่ามันจะกลายเป็นกรรมดีให้กับเราเราไม่ใช่เป็นเหยื่อของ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 ความคิดคนอื่นใช่ไหมครับเข้าใจไหมเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าเขาสอนอย่างนี้เหมือนกันบอกว่าถ้าคนอื่นเอาของขวัญมาให้เออเออ เออมันเกิดขึ้นกับคนที่แบบว่ารู้สึกจะมามาวิจารณ์หรือด่าพระพุทธเจ้าหรืออะไรเงี้ยเนี่ยแล้วก็ท่านก็ไม่โกรธใช่ไหม แล้วก็ท่านก็สอนอย่างนี้ว่าถ้าใครเอาของขวัญมาให้แล้วท่านไม่รับเนี่ย ของขวัญมันก็จะตกเป็นของใครของใครอยู่ก็ตกเป็นของเขาอยู่เช่นกันใครโยนอะไรมาคุณมันมันไม่ใช่ความรับผิดชอบที่คุณต้องไปรับก็บอกว่าเอ้ยอันนี้ฉันไม่รับนะเว้ยของขวัญชิ้นนี้เอากลับคืนไปไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นคนผลิตอารมณ์ของเราเองโอเคสมัยก่อนผมก็ยอมรับว่าเออผมก็ มีปรัชญาคือใครดีมาดีตอบใครร้ายมาร้ายตอบนะครับแต่ว่าพอโตขึ้นพอพอเราแบบว่าจิตวิญญาณของเราโตขึ้นเรื่อยๆมันก็ทำได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราแค่ฝึกฝึกแล้วก็เราก็จะโตพัฒนาขึ้นนะครับ